พาเที่ยวเมืองที่ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งของก๊อปแต่ปัจจุบันเปลี่ยนไปขนาดไหนไปดูกันคลิปก่อนที่เราได้พาไปหาอะไรกินย่านจิมซาจุยสัมผัสอาหารอร่อยๆแบบ
จาก สัม
local รอบนี้เราจะพาไปเที่ยว
รอบ
Shenzhen ฉบับไปเอง ดูจบเที่ยวตามได้เลย เริ่มจากเราต้องไปลงสถานีเวสเกาลูนซื้อตั๋วโดยสารคนละประมาณ
แล้ว
350 บาทใครจองออนไลน์มาต้องเผื่อเวลาอย่างน้อย
ใคร
1 ชั่วโมงเราจะต้องทำทุกอย่างเหมือนสนามบินรวมถึงผ่านด่านตมก่อนขึ้นรถไฟแล้วก่อนผ่านตมอย่าลืมสแกนลายนิ้วมือกับเครื่องนี้กันด้วย
เพราะ รวม แล้ว
ทีนี้ถ้าตมถามก็บอกว่าไป one day แล้วอย่าลืมเตรียมชื่อที่อยู่โรงแรมในฮ่องกงไปกรอกกันด้วยนะครับจากนั้นเราก็ได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูง
และ จาก
ที่บอกเลยว่านั่งเพียง 15 นาทีก็ถึงแล้วข้างในคือบอกกว้างมากๆจะเหลือเชื่อรถไฟวิ่งนุ่มขนาดตั้งเหรียญได้
ข้าง สุด
แล้วนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะได้เข้าห้องน้ำดีๆไม่อยากสัมผัสประสบการณ์อันเลื่องชื่อของห้องน้ำเมืองจีนแล้วนี่คือสภาพที่ค่อนข้างดีถือว่าเตือนแล้วนะ
ถ้า แล้ว ถือ
จากนั้นเราก็จะมาลงรถที่สถานีฝูเจี้ยนตามป้ายคำว่า metro ได้เลย ซื้อตั๋วไปลงที่สถานีเหล่าเจีย นั่งรถสายสีฟ้ากันนะครับ คนละ3หยวน ถูกมาก 15 บาท แล้วแนะนำให้ใช้ทางออก A นะครับ เราจะมาถึงถนนคนเดินตรงเหมินที่จะขึ้นชื่อเรื่องสตรีทฟู้ดสินค้าแฟชั่น
ที่นี่
แล้วบอกเลยครับว่าเป็นย่านที่น่ามาเดินมากๆ รอติดตามฉบับเต็มตอนหน้าได้เลย